มีนายกโอบาครับนายกสมาคมศิลปินตลกแล้วก็
อดีต
ครับอดีตท่านนายกตัวและแล้วก็วันนี้ก็เชฟจิตอาสาครับเชฟเอกเมืองนนท์นะครับ
ครับผม
เอกเมืองนนท์ครับ
ที่มาทำกับข้าวกินทุกวันผมก็มาที่นี่ทุกวันเหมือนกันนะครับไปแจกที่นู่นมั่งที่นู่นที่นี่มั่ง
ครับ
โดยไปกับท่านดรมนัสครับท่านเป็นประธานสภาสังคมสงเคราะห์และก็นผ ของ มูลนิธิ Miracle of Life
ครับ
ก็ไปด้วยกันทุกๆวันนะครับวันนี้ก็ไปแจกที่ไหนครับท่านครับท่านดรมนัส
คือหลักใหญ่ๆของ โครงการของเรานะครับจะนำอาหารเนี่ยนะครับไปมอบให้กับคณะแพทย์พยาบาลที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับช่วงเช้านะครับกลางวันก็จะมาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับโรงพยาบาลโรคทรวงอกและรวมไปถึงโรงพยาบาลบางใหญ่
ครับ
และสิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องประชาชนชาวนนทบุรีหรือใกล้เคียงเนี่ยสามารถมารับ อาหารทุกมื้อได้นะครับที่ศูนย์เนี่ยเชฟจิตอาสาของเราครับ
ครับตอนเที่ยงนะครับอยู่ตรงไซม้าตรงนี้เองนะครับตอนเที่ยงมีคนในละแวกนี้ก็มาเป็นร้อยเหมือนกันครับตอนเที่ยงใครที่อยากมาทานก็มาทานกันได้เลย
ได้เลย
ผมกับท่านดรมนัสและก็นายกโอบาแล้วก็อดีตนายกท่านถั่วและ
ครับ
ก็แล้วก็เชฟเอกจะเป็นคนแจกเองนะครับอยู่ตรงนี้เองนะครับ
ครับผม
มากินกันได้เลยมาทานกันได้เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเจอกันที่โรงพยาบาลบางใหญ่และช่วงเที่ยงกว่าๆเจอกันที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ครับ
แต่ตอนเช้าเราเจอกันที่โรงพยาบาลอะไรนั่นราช
บำราศนราดูร
โอเคครับผมแล้วก็ตอนเย็นโรงพยาบาลทรวงอก
ทรวงอก
ครับอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้นะครับ
ครับ
โอเคครับผมครับเอาเดี๋ยวใครยังไม่ไปไหนครับเดี๋ยวผม
ตามไปเลย
ไป ทำกับข้าวเดี๋ยวก็ตามไปที่โรงพยาบาลบางใหญ่เลยนะครับ
โอเค
โอเคครับ
บางคนเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นวันสองวันประกาศแบบนี้ จริงๆคือมีทุกวันไหมคะแบบนี้
มีทุกวันครับ
ครับ
ครัวของเราเนี่ยจะตั้งจนกว่าโค วิดเนี่ยจะหมดไปนะครับก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้นะครับ
ครับ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติและสิ่งสำคัญที่สุดโควิดจะหมดไปเนี่ย นอกจากจะหมดไปแล้วเนี่ยนอกจากทุกสิ่งทุกอย่างจะทำแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ทำแล้ว วันนี้ให้กำลังใจหมอพยาบาลและสิ่งสำคัญที่สุดให้กำลังใจรัฐบาลประเทศไทยเป็นประเทศเดียวนะครับที่คนไข้ลดลงลดลงลดลง
ครับ
ก็ผลงานมาจากพี่น้องประชาชนทุกคนทุกหมู่เหล่าร่วมด้วยช่วยกันเราต้องช่วยกันนะครับโควิดจะหมดไปจากประเทศไทยก็จากคนไทยทุกคนครับผมครับ
ครับ ช่วยกัน หยุดบ้านอยู่ที่บ้าน
อยู่บ้าน
อยู่บ้านหยุดเชื้อบ้านหลังเดียวของผมนี่ครับบางใหญ่นะครับ
บ้านไหน บ้านไหนเราอะ
อยู่ครับท่านครับอยู่ครับเฮ้ยคุยกันดีๆอยู่นะเมื่อกี้นี่นะ
นะ